ชุดดินเนอร์ญาญ่าอุรัสยาเซตนี้ สวยแอบเซ็กซี่นิดๆ ออร่าเจ้าสาวจับแรงมาก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตาไม่แพ้คู่บ่าวสาวเลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของณเดชน์คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยาในงานแต่งงานของหมากปริญและคิมเบอร์รี่ ที่ได้จัดขึ้นอย่างสวยงามณประเทศอิตาลี ซึ่งทั้งสองคนเองก็กำลังจะเป็นว่าที่บ่าวสาวคนต่อไป โดยมีการหลุดปากบอกว่างานน่าจะจัดขึ้นปีหน้าค่ะ งานนี้สาวญาญ่าออร่าว่าที่เจ้าสาวจับแรงมาก โดยล่าสุดญาญ่าได้เผยภาพผ่านทางอินสตาแกรมขณะไปเดทดื่มด่ำมนต์รัก สุดโรแมนติกกับหนุ่มณเดชน์แต่ที่ทำหลายคนร้องว้าวตะลึงตานั้น ก็คือชุดของญาญ่าที่ดูสวยเซ็กซี่แบบสุดๆ โดยเฉพาะท่อนบนทำเอาแฟนๆใจสั่นไปตามๆกันค่ะ เหล่าเพื่อนๆในวงการรวมทั้งแฟนๆ ต่างพากันไปกดไลค์ปาหัวใจให้รัวๆ หลายคนต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ญาญ่าเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและมีเสน่ห์มาก แถมยังสวยเป๊ะทั้งใบหน้าและหุ่นรูปร่าง เรียกว่าสมบูรณ์แบบไปทุกส่วนเลยก็ว่าได้ค่ะ พร้อมทั้งตั้งตารอชื่นชมงานแต่งงานของเธอ และหนุ่มณเดชน์กันอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวค่ะ